สวัสดีครับคุณผู้ชมเรากลับมาพบกันแล้วครับ วันนี้เรามาอยู่เกม We're Tethered Together ฮะ ผมไม่รู้ว่าอ่านถูกป่ะนะครับว่า Tethered หรือ Tethered นะ แต่มันแปลว่าลากหรือว่าล่ามฮะ หรือว่าติดอยู่ด้วยกันนะฮะ นั่นแหละ เราจะเห็นกระต่ายน้อยทั้งสองคน เฮ้ย สองตัวฮะกำลังจับมือกันอยู่ โอ้ฟุ้งฟิงน่ารักมาก ก็คือเราจะได้เล่นเป็นกระต่ายทั้งสองตัวนี้ฮะ เพื่อที่จะเดินทางแล้วก็เอาตัวรอดจาก การเขาเรียกว่าอะไรนะ นี่ฮะ การแลกเปลี่ยนที่เท่าเทียม เอ้ย ไม่ใช่หมายถึงการบูชายัญฮะ การแลกเปลี่ยนบูชายัญฮะ เราจะรับบทเป็นตัวละครทั้งสองตัวฮะที่พยายามหนีออกไปจากในพื้นที่มืดครึมนี้ฮะ ที่มันเต็มไปด้วยบางอย่างที่ซุกซ่อนอยู่ข้างในฮะ แล้วเราจะต้องเจออันตรายแล้วก็สิ่งต่างที่มันอยู่ข้างล่างนี้ฮะ ทั้งหมด แล้วตัวรอดให้ได้ฮะ ครับ นี่เป็นเกมแนว puzzle ที่เราได้รับบทเป็นน้องกระต่ายสองคน เฮ้ยสองตัว แล้วไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นในนั้น แต่ที่รู้คือเราจะต้องพาน้องๆให้รอดนะฮะเพราะน้องน่ารักมาก โอ้โห มาถึงก็มีการโดนล่ามฮะ โอ้โห บึ้งเชียว ดูดิโหน่ารักอะโอ้ น่ารักแบบน่าเศร้าๆ ทำไมเขาต้อง sacrifice แบบทำไมต้องแบบบูชายัญด้วยวะ โยนลงมา โอ้ยทำไมต้องเอากูมาด้วย <laughs> ทำไมต้องเอาหนูมาด้วย โอ้โห มีตัวบางอย่างฮะ สีม่วงๆมันจะไม่เป็นไรหรอก ฉันจะช่วยเธอเอง มากับฉันสิ เอ้ย ตามหาฉัน อ๋อ มาละฮะ น้องหมูน่ารักอะดูดิ มืดไปไหมผมว่ามืดไปปะหรือไม่มืดน่ะประเด็นนะคือมันปรับแสงได้ไงปานนี้ได้ปะไม่มืดหรอกนะ ว่าไหม เออ โอ้น้อง มันเป็นเกมแนวแบบ 2D ฮะทำให้เราแบบไอ้นี่ ขยับไปมาอย่างนี้ โอ้โห อันนี้อะไรน่ะ อ๋อเขาแบบใช้กด W ในการโดดได้ฮะ โอ้ my god ไปนี่มันมีอะไรข้างล่างอ่ะ คือมันจะเป็นเกมแบบคล้ายๆแบบเกมแบบเดินไปมั่วๆซั่วแล้วตายเลยปะไม่ใช่เกมอย่างนั้นใช่ไหม โอ้โห แต่ข้างหน้าแม่งแป๊บนึงนะ โอ้โห ข้างหน้า อ๋อ มันไม่ใช่เลือดนะฮะ มันน่าจะเป็นแบบเหมือนแบบคริสตัลสีแดงอะเออ น่ารักอะน่ารักห่าเลยคริสตัลสีแดงมันก็น่ากลัวดิ อย่าตกอะไรก็พอแล้ว ลองตกหน่อยไหมลองตกหน่อยไหม <laughs> ไม่เราจะไม่ทำอะไรโง่ๆฮะ ไม่เราจะไม่ทำอะไรโง่ๆฮะ ขอโทษครับ ขอโทษ บางทีเราก็ผิดพลาดกันได้ โอ้โห ข้างล่าง แต่โชคดีนะที่เขาไม่มีภาพโหดร้ายอะถ้าเกิดมีภาพโหดร้ายนะ กูตาย กูตาย กูเหลือง โอ้โหแล้วมันมีลูกตาด้วยนะ รอบนี้เป็นไรอ่ะเหมือนจะมีลูกตาสักอย่างให้เราซ่อนนะฮะ ลูกตาไหนวะ น่ารักเมื่อกี้เหมือนมีน้องแบบหลีตา เจอเป็ดฮะ เป็ดตาเหลี่ยมแล้วมี นานี่ ไปแล้ว ใช่ไหมอ้าวล่วงไม่ไปแต่ล่วงตายแทนเป็นหินเอาเมดูซ่าซะงั้นอะไรวะเนี่ย ไม่นะ ดูหน้าน้องดิน้องน่ารักอ่ะไม่นะ โอ้โหมีคนกลายไม่ใช่คนดิมีสิ่งมีชีวิตกลายเป็นหินนะฮะ โอ้โห มาละฮะโอ้โหไหนๆก็มาแล้วกูต้องรีบละ ไปเร็ววิ่งเร็ว อึ๊บ <laughs> น่ารัก โอ้โหแต่สิ่งที่อยู่รอบกายแม่งไม่น่ารักเลย หลีตาไว้หลีตาไว้ ไปเลยเจ้าหนู แล้วคือเราโดดเบิ้ลไม่ได้เหรออุ้ยมาแล้วมาแล้วโอ้ my god อึ๊บ ซ่อนไว้ซ่อนไว้โอ้โหตาในนี้แม่งอะไรวะเนี่ย ฮึบเรียบร้อยอะไรวะเนี่ย เราต้องมีการแบบ case study ฮะในการแบบว่าเขาเรียกว่าไงนะ ต้องตายบ่อยๆอะฮะเราถึงจะว่าเราจะรู้วิธีการฆ่ามันไปฮะ ผมว่ามันน่าจะกด spacebar ค้างได้ใช่ไหมแบบให้ลอยตัวนานขึ้นหน่อยอะ ฮึบได้ละฮะ อุ้ยโหพอได้กูก็เป็นอย่างนี้โอ้ยตาแม่งน่ากลัวมาก ตาแม่งน่ากลัวมากแม่งหักล้างกับน้องเรามากเลยอะ ได้ปะ เฮ้ยโอ้โหไม่ได้อีก <laughs> เรียบร้อย กลับมาซ่อนนะฮะเพื่อความปลอดภัยชีวิตและทรัพย์สิน ฮึบได้แล้ว safe zone ด้วยฮะ อารมณ์หน่อย ไม่เป็นไรแล้วใกล้แสงไฟแล้ว ขอแค่อย่าโดนลูกตาอะไรก็ไม่รู้แม่งจ้องก็พอ ฮึบ กดถ้าเกิดติดหรือว่าอะไรกดตัว R ได้นะ อ๋อมันจะ restart เหรอมันจะ reset ฮะ นึกไม่ออกก็ reset แล้วเข้าไว้ฮะ ฮึบ ฮึบ เดี๋ยว ทำไมไปไม่ได้ อ๋อรู้แล้ว อ๋อไหนๆก็ไอ้นี่ละฮะ ขอลองโดนหน่อยอ้า เจ็บเขาต้องวางไว้นี่ฮะ เพราะเราจะต้องใช้นี้ลงไปข้างล่างไง เฮ้ยเร็วเกือบโดนแล้วเมื่อกี้รู้สึกเหมือนเห็นภาพนิมิตว่าตัวเองโดนไปรอบนึงอะ นี่ฮะเดินมา นี่น่ารักมาก เฮ้ยมันมา อย่าโลภมากอะอย่าลาบมันจะหมดแล้วไม่ได้กิน ไปกินส้มตำแทน ลงไปแล้ว แล้วตกมาจากที่สูงขนาดนี้ไม่เป็นไรเหรอวะ นี่เดินช้าเลยขากระเพกนะฮะ แสบเหลือเกิน เฮ้ยมีคนข้างบนฮะ เจอแล้วว่ะ เธอเจอฉันแล้วนี่ โอ้ยื่นมาช่วยอ่ะ ยื่นมือมาช่วย น้องกระต่ายขาว โอ้แล้วแบบลืมปิดตาข้างนึงแล้วน่ารักว่ะ ขอบคุณนะ นี่เรามาใช้เชือกต่อดีกว่า อ๋อแปลว่าคนเป็นคนที่เคยอยู่ก่อนหน้านั้นนะฮะ แล้วอยู่ด้วยกันตลอดเฮ้ยแล้วงั้นไม่อยู่ด้วยกันนะ อ๋อได้ชิเมนด้วยโอ้น่ารัก คุณไม่ได้อยู่คนเดียว คุณเจอเพื่อน ที่อยู่ที่เป็นแสงไฟอะฮะ อ๋อเพื่อนที่เป็นแสงไฟอ๋อน้องแกแบบ มีนี่ฮะ มีไฟ มี torch เรียกว่าอะไรนะคบเพลิงฮะ ถือไว้อยู่ โอ้โห แล้วไงอะ ฮึบ โอ้แล้วน้องแบบเหวี่ยง <laughs> แล้วเหวี่ยงเป็นเฮลิคอปเตอร์เลย โอ้โห อย่าหาแกล้งน้องนะโถ น้องเขาโดดเป็นเพื่อนไง น้องไม่ได้เป็นอยากเป็นเฮลิคอปเตอร์หรอก อึ๊บ นี่ไง อ๋อใช้เมาส์ได้ฮะ เมาส์ซ้าย คลิกเมาส์ซ้ายเมาส์ขวา หรือกด X เพื่อแบบว่าปล่อยเชือกได้ฮะ แล้วก็ติดไปนึงนะถ้าเกิดแบบปล่อยน้องไว้แบบเป็นไงอะอ๋อให้รอเหรอ ฮึบ มานี่เร็ว เอาไงเป็นเงี้ย น้องโดนทิ่มตูดไม่ตาย แต่กูโดนทิ่มแล้วตายเฉย ฮึบ ต้องอยู่ด้วยกันเอาไว้ ฮึบ ปลอดภัย ถ้าเกิดเราปล่อยน้องโดนอะเป็นไงไหมเรียบร้อย บอกไม่ทิ่มตูดไม่เป็นไร นี่น้องสไลด์ลงไปทิ่มเลยฮะ โอเค โอเค มา ยืนด้วยกันยืนด้วยกัน อ๋อ รอบนี้ปล่อยวะ โอเคฮะ แล้วก็เอานี่มา นี่ แล้วก็ลงไป จึ้งน้อง เฮ้ย โอ้โห แม่งเลย โดนจึ้งเลยอ่ะ ฮึบ ได้แล้ว โอ้โห ผมเป็นการแบบลากน้องมาด้วยเลยนี่ นี่แล้วกูก็ตกไปตาย <laughs> What เราให้น้องอยู่นี่ฮะ เพื่อความปลอดภัย โอเค เรียบร้อย ไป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 วิ่งวิ่ง วิ่ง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  วิ่ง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  อะไรอะโรยตัวเหรอ กดขวาคือการโรยตัวครับกดอีกซ้ายคือการดึงขึ้นนั่นแหละ อ๋อโรยเกิดขึ้นเหรอ อ๋อกด E เพื่อให้น้อง ดันเอาไว้ค้างไว้ได้ฮะ หรือจับวะ อ๋อจับฮะ กดตัว E เพื่อการจะให้น้องจับให้ได้ กดตัว E ให้น้องจับให้ฮะ โอ้สุดยอดอะเป็นการ tag team ที่ดีมากเลยอะ โอ้น่ารักเหลือเกินโอ้คู่นี้ นี่ทาซานนี่ทาซานเวอร์ชันกระต่าย ถือมาโอ้โหน้องไม่อยากให้เชื่อว่าน้องจะแข็งแกร่งกันเด็ดนี้ฮะ แล้วน้องดูน้อง <laughs> น้องเป็นอะไร เฮ้ย เอา สังงั้นอะ ค่อยๆลงค่อยๆลง ถึงจะบอกว่าข้างล่างมันถึงจะบอกว่าน้องจะยืดได้แต่ข้างล่างมันมีหนามฮะ ปอยปอยปอยเสร็จแล้วเสร็จแล้วเสร็จแล้วขึ้นมาขึ้นมาลุกขึ้นมา เรียบร้อยโอ้โหก็ไม่ได้ยากมากนะถ้าเกิดแบบตั้งใจเล่นนิดนึงอ่ะ เมื่อกี้ไม่ได้ตั้งใจเลยวะ อันนี้อะไรอ่ะ อันนี้ดัน แล้วน้องโอ้โห กูดันกับน้องน้องถือได้มีชิปกว่าที่กูดันอีก อ่ะเรียบร้อย แล้วก็ ให้น้องไอ้นี่ใช่ไหม ให้น้อง ลากก่อนนะฮะแล้วให้น้องลาก งี้ปะ แล้วก็ลงฮะ เสร็จแล้ว เรียบร้อยผ่านด่าน เราจะต้องพาน้องออกมาจากที่นี่ที่นี่มันน่ากลัวเฮ้ยอย่าบอกนะว่า หลบหลบโอ้ดูดิโอ้น่ารักมากฮะ โอ้ไม่ต้องร้องนะอยู่ด้วยกันโอ้กอดกอด โอ้ กอดกันตัวเป็นเกลียวเลยฮะ ลากมาลากมา เฮ้ยน้องบักชิบหายแล้วชิบหายแล้ว น้องบักฮะ ไม่นะ แข็งหมดเลยอะไรกันครับเนี่ยมีการ มันบักอะไรกันครับเนี่ยรอบนี้ประชันชิดฮะ เราน้องๆของเรานอนกอดด้วยกันฮะโอ้โห มันช่างเอ็นดูเหลือเกินอ่ะ ถึงแล้ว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  มันคืออะไรวะเนี่ยมันคือลูกตากับทูรูหรือวะ เวอร์ชันที่แบบเป็นเมดูซ่าเป็นเมดูซ่าแทนฮะ โอเคแสดงว่าต้องให้น้องดึงขึ้นมาฮะ ลงไปเอามาที่ลูกเดินลงไปเอามานั่นแหละลูกขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมาวิ่ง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 มาเฮ้ยเฮ้ย ขอบคุณ นี่ให้น้องแบกน้องโคตรแข็งแกร่ง เรียบร้อยไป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  ฮึบ checkpoint ก่อนนะฮะ ให้น้องนี่เหรอ อ๋อนี่ไงได้แล้ว แล้วก็รีบแล้วก็รีบ มาเร็วมาเร็วเฮ้ยวัดน้องรอดน้องรอด ดึงเข้ามาดึงเข้ามา โอ้ดึงเข้ามาโอ้ ดูแลกันอย่างดี ขึ้นขึ้นไม่มาลุกโอ้ปลอดภัย โอ้มันเป็นเทคนิคการใช้เชือกฮะโคตรโคตรแบบ โคตรดีเป็นการเล่นเล่นเล่นเชือกได้สุดยอดมากเธอมีสาวเล่นด้วยเนี่ยเล่นให้ดูเลยอะ ไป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 ฮึบ ถึงแล้วฮะเฮ้ยยังไปได้อีกอันนึงฮึบ โอ้โห มันเหมือนเมดูซ่ามากกว่าฮะผมว่า ร่างจริงเป็นเมดูซ่าแง่ๆเลยอะ แล้วนี่ทำไงน้องถือได้คนเดียว ฮึบ นี่ไง ได้แล้วเข้าไปเข้าไป หลบคนละมุมหลบคนละมุม <laughs> กอดหิน ยืนกอดหินกันละ โอ้โห เป็นการจูกหินที่สุดยอด แล้วทำไงอ่ะ อ๋อไอ้นี่น้องไว้ก่อนวะ ฮึบ แล้วก็เตรียมดัน วอตอ๋อตรงนั้นมันไม่มีนั่นไง ตรงนี้มันไม่มีที่หลบฮะ เรียบร้อยแล้วก็รอ ก่อนนะหนูอย่าเดินไปหา เราจะควรจะตั้งชื่อให้น้องๆว่าอะไรเดเจ้าชมพูกับเจ้าด่างเหรอ เจ้าด่างหรือทิมมี่ดีหรือจิมมี่หรือจิมมู่ หรือจุ่มมั่วดีวะ โอ้ที่หลบเต็มเลย แล้วดูจากสภาพ เหมือนกูจะไม่รอด มายังอ่ะ ไม่มีเหรอแต่มีที่หลบ นี่ไงบอกไม่มีกูลงไปกูตายปุ๊บเลย มาลูกมา ฮึบฮึบโอ้โหเป็นการเดินแล้วก็เป็นการกระโดดที่ หวาดเสียวเหลือเกินเพราะข้างล่างแม่งมีแต่ คริสตัลสีแดงยืนไอ้นี่อยู่เฮ้ยชิบหายกูเกือบแล้วไงกูเกือบแล้วปลอดภัยไปหน่อยไม่ต้องห่วงลูก พี่จะดูแลน้องๆให้ดีเลยอ่ะ ฮึบ ไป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  โอ้โหหลบซ่อน โลกนี้อยู่ได้ไงเนี่ย <laughs> นี่โลกนี้อยู่ได้ไงวะเนี่ยมีตัวอย่างนี้อยู่ในโลกนี้นะ แล้วนี้มีหินตรงนั้นฮะสงสัยต้องแมวก่อนแต่ว่าผมว่าต้องรอให้นี่ไปก่อนค่อยเอา ไม่งั้นออกไปน้องแข็งแน่น้องตัวแข็งแล้วน้องจะส่งความแข็งให้ตัวเราด้วยฮะหมายถึงหินน่ะไปเอาอ๋อข้างล่างหลบได้ไงนี่โอ้โหเป็นสายใยที่ไม่มีวันขาดแม้กระทั่งของที่ผ่านมันก็ไม่เคยขาดจากกันนี่ ไม่เคยตัดผ่านฮะเป็นเชือกที่แข็งแกร่งเหลือเกิน เฮ้ยไม่นะนี่กูแข่งไปด้วยเลย กดพีนะผมกดคลิกซ้ายน้องดีดขึ้นมาเลย ฮึบ ฮึบ ลงเลยลูกฮึบฮึบ ฮึบ ไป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  เฮ้ยเข้าได้เลยนี่หว่ามาแล้ว โอ้เสร็จเลเวล2โอ้เป็นทะอ้าวลื่นเลยอ่ะฮึบ ฮึบรอก่อนฮะ อย่าลื่นอย่าลื่นตกอย่าลื่นตก มาแล้วได้แล้วแล้วต้องดันนี้ปะ ดันนี่ไงได้แล้ว อ๋อไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ โอ้โห หยิบมาลูกหยิบมาลูกผมไม่เข้าใจว่าทำไมน้องหยิบได้ทำไมกูหยิบไม่ได้ มาเร็วดิ What ทำไมเพลงมันย้วยอ่ะ ทำไมอ่ะ อึ๊บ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 เพลงมันแปลกๆไปปะ หรือหูฟังผมมันไม่ดีวะ ต้องทานนะต้องทานนะไปเสร็จแล้ว เนี่ยเพลงมันแปลกๆอ่ะ ใช่ปะมันต้นตึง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 แต่ตอนนี้เพลงมันแบบเหมือนแบบมีอะไรแทรกฮะ เก็บมาลูกเก็บมาลูกรอบนี้เนี่ยเป็นความไวฮะ มานี่มานี่มานี่ ให้น้องฮะ อย่ายืดลงไปมากอย่าน้องตายน้องพยายามหลบอยู่ <laughs> น้องพยายามหลบหนามอยู่ เนี่ย เพลงมันแปลกขึ้นเรื่อยๆฮะ โอ้โอ้ ผมไม่ชอบเสียงนี้เลยอะไม่ใช่เลยหรอครับมันเจ็บแก้วหูผมฮะ มันเหมือนมีอะไรแทรกๆอะ เพลงหายไปแล้ว what เพลงหายไปแล้วฮะ ทำไมอะเพลงถึงหายอะหรือว่าผมอยู่ในเกมนานไปเหรอปกติเกมมันต้องเพลงมันต้องเล่นประมาณ50 นาทีอะ <coughs> เงียบเลยฮะ เกมมาลุก ยืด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 ได้ไกลมากยืดได้ไกลมาก โอ้โหกูเกือบโดนเลื่อยยนต์ใช่ไหมเมื่อกี้เลื่อยปะ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บโอ้โหเราเอ้ยเอ้ยเกือบโดนตูดเกือบโดนตูดเฉียวไปนิดนึงเฉียวไปนิดนึง อุ้ย กดทีเดียวมันเลือดมันยาวเลยฮะ <laughs> น่ารัก โอ้ my god โอ้โหมาถึงแล้วฮะ ฉันเห็นปุ่มอะ แต่ มันอยู่ไกลเกินอะ เธอช่วย พาฉันลงไปได้ไหมคือแบบหย่อนตัวลงไปฮะ ไม่เป็นไรหรอกนะ มันจะไม่เป็นไร ไอ้คำว่าจ่านี่กับไอ้คำว่าวิวนี่แม่งเชื่อถือไม่ได้ฮะเพราะคำว่าจ่าแม่งไม่เคยจ่าแม่งเป็นจริงเลยฮะหมายถึงแม่งเป็นเรื่องไม่ค่อยดีฮะ นี่ไงโอ้โห What the fuck is that What น้องแกสละชีวิตเราให้เราเหรอ คือสละตัวเองเหรอหรือเราเป็นคนปล่อยเอง คือลงไปเลยฮะ มันจะไม่เป็นไรผมว่าแล้ว is will okay เนี่ยมันไม่โอเคเว้ย มันเชื่อคำนี้ไม่ได้เว้ย ไอ้คำว่าจ่าเนี่ย โอ้โหน้อง กูอุตส่าห์ตั้งชื่อว่า อ๋อ คือแบบตรงนี้เราไม่สามารถ ทำอะไรได้ฮะ ถ้าเกิดเราไม่มีคู่ของเราฮะ แต่คู่ของเรามันสละชีวิตตัวเองลงไปแล้วฮะข้างล่าง อ๋อ มันมีปุ่มข้างล่างเหรอ อย่าบอกมันเป็นปุ่มที่แบบว่าเป็นปุ่มข้างล่างฮะ เป็นปุ่มเดียวๆเลยแบบ คือต้องลงไปข้างล่างเฉยๆอะ แบบตัดเชือกตัวเองไปอะ หรือว่าน้องแก่งไม่ตายวะ โอ้โห แล้วเราทำไงอ่ะ แล้วน้องแบบไปแล้วว่า ไม่รู้ว่าจะเป็นตีละ เป็นตายร้ายดีไงด้วยฮะ ผมมันน่าจะเป็นปุ่มที่สามารถมีทางไปได้อะ คิดในแง่ดีไว้ฮะ ผมว่า อุ้ยไม่นะ ไม่ได้ละฮะ ปึ๊บ โอ้โห ก็เกือบไม่รอด แล้วไอ้เมื่อกี้ไปทำอะไรอ่ะ โอ้โห น้อง กลับมาเดียวคนเดียวอีกแล้วว่ากลับมาตัวคนเดียวอีกแล้วฮะ เศร้าเลย เพิ่งเจอกันไม่เท่าไหร่ไปแล้วอะหมายถึงน้องไปน้องกดปุ่มให้เราฮะ น้องน่าจะยังไม่ตาย เชียร์ไว้ฮะว่าน้องยังไม่ตายอย่าไปแช่งฮะ โอ้โห เราหรือมาก ไกล ไกลมาก ไกลเหลือเกิน มันไกลสุดสายตา โอ้โห ประตูแม่งปิด เหมือนกูลงมาแล้วนั่นเป็นผู้นำทางแล้วให้กูตายข้างล่างอะไรอย่างงี้เหรอ มาแล้วฮะ อึ๊บ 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 ลงมาแล้ว นั่นไง น้องยังไม่ตาย น้องอยู่นั่น น้อย นอน เราต้องเปิดประตูก่อนนะฮะ ต้องหาวิธีการเปิดประตูให้น้องก่อน เป็นเรื่องดีนะฮะในการคิดในแง่ดีอย่างเงี้ยว่าแบบบางทีแบบมันยังไม่ตายจริงเงี้ย คิดในแง่ดีไว้ คิดในแง่ดีไว้ สีม่วง สีเหลืองปิดใช่ไหม แล้วก็ไปเปิดตรงนั้น อันนี้ปุ่มสีแดงก็ได้เปิดน้อง น้อง เจออีกครั้งนี่ไง Reunite with your friend ฮะ together once more ฮะ น้องกลับมาแล้ว แต่ถึงอย่างนั้นน้องกลับมาแล้ว แต่ว่าน้อง มานี่ก่อน ต้องใช้เองเยอะมาก เพราะเองนั้นเป็นคนที่แข็งแกร่งและกล้ามใหญ่มาก รู้ตัวไว้นะว่าตัวเธอนั้นกล้ามใหญ่อะ กดนี่ไว้นะ โอ้เดียน้องน้องน้องยังอยู่กับเราฮะ มานี่ก่อนเก็บนี่ก่อนนะ โอเค แล้วเราก็ต้องใช้อันนี้มาวางไว้นี่ แล้วก็ต้องเอาน้องมานี่ฮะ หยิบดีๆลูกหยิบดีๆ ดันไว้ โอเคฮะ แล้วก็พาน้องขึ้นไป โอ้ผมนึกว่าแบบจะเสียน้องไปอ่ะ แบบ dark แบบยอมเสียน้องไปอ่ะ แต่น้องยังอยู่ เรียบร้อยแล้วฮะ แล้วก็ต้องเอาสีเหลืองมาใช่ไหม เพราะประตูเหลืองไม่ต้องใช้ละ เป็นยังไงม่วงเหรอ ต้องเอาน้องออกก่อนฮะ ไม่งั้นเราข้ามไม่ได้ ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้อง ฮึบ มาช่วยกันดันช่วยกันดันถึงจะบอกว่าช่วยกันดันก็เถอะแต่เหมือนกูใช้แรงน้องคนอย่างเดียวเลยอะ <laughs> น้อง โอเคฮะ ให้น้องว่างดีๆฮะ ใช้น้องเยอะๆหน่อย เพราะว่าเราผูกพันกับน้องฮะ น้องจะอยู่กับเราไปตลอดกาล น้องเขาบอกงั้นนะ ไม่มีคำว่า forever แต่กูเติมให้ ไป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  เสร็จแล้ว เย้ ออกได้ยัง โอ้โห มีศพ ไม่ใช่หมายถึงแบบมีคนเป็นหินกันเยอะมากเลยอะ หลบหน่อย หลบหน่อย ไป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  เนี่ยมันมีตาลูกตาเต็มนะฮะ ผมว่าตรงนี้ไม่ต้องจูกแน่นอนเลยอะ เฮ้ย เอาอีกแกกูมาถึงกูก็พาน้องเดี้ยงแล้ว <laughs> กูนี่มันสุดยอดจริงๆ ฮึบ ไปต่อฮะ ฮึบ เกือบแล้ว เกือบชนหัว หัวเกือบโขก นายหัวเกือบโขก เฮ้ย ไม่ใช่ นั่นมันนายหัว นั่นมันนายหัวเกือบขาด ในแฮร์รี่พอตเตอร์มาจากไหนวะ นายหัวเกือบโขก เอ้ยแต่ไม่มี แต่ลูกตามันไม่ทำงานเลยฮะ ทำไมมันไม่ทำงานวะ แต่มันมีที่หลบนะ โอ้โห เป็นตอนเลย ใหญ่มาก แบบบิ๊บเบิ้ม พี่ใหญ่มากครับ ถึงแล้วปะ คืออะไรอ่ะ เป็นประตูใหญ่อะฮะ ขอบคุณนะ ที่ให้ฉันได้พักสักทีอ่ะ ทีนี้ฉันได้พักสักที เอ้ย ลาก่อน farewell ฮะ What อ๋อ คือน้องอยู่ที่นี่มานานแล้วป่ะ น่าจะประมาณนั้นนะฮะ คือแบบน่าจะแบบเป็นตัวแบบคล้ายๆเราครับ แบบโดนสละ เขาเรียกว่านะ เอาง่ายๆคือผมสรุปประมาณนี้ครับ เข้าใจนะ ก็คือเราเป็นแบบเหมือนน้องฮะ น้องแกก็เป็นแบบว่า ถูกบูชายัญเหมือนกันฮะไอ้ที่บูชายัญนี่ไม่ได้แบบมาให้กินแค่มาให้กินนะแต่ว่าผมว่าบูชายัญนี่หมายถึงแบบว่าเป็นการสละตัวเองฮะเพื่อที่แบบว่ามาเปิดประตูเปล่าแล้วน้องแกก็เข้ามาแล้วก็เป็นอยู่คนเดียวไง คือคนอื่นเราก็เห็นอยู่คนอื่นใช่ไหมแบบว่าคนอื่นก็แข่งไปหมดแล้วไงเพราะว่าไปไม่ถึงจุดหมายไงผมว่าน่าจะมีภารกิจแต่ละคนฮะว่า ลงมาข้างล่างเนี่ยไปทำอะไรสักอย่างอะ ไปทำอะไรสักอย่างเนี่ยฮะสุดท้ายก็คือสักอย่างที่หมายถึงก็น่าจะแบบว่าที่ผมหมายถึงก็น่าจะแบบว่ามาเปิดประตูนี้ฮะพอน้องก็เป็นหนึ่งในนั้นฮะที่แบบถูกสละชีวิตตัวเองเหมือนกันแต่ว่าน้องยังไม่ตายไงน้องขาดคนเดียวที่แบบว่าจะต้องมาเปิดประตูด้วย ทำให้แบบน้องมารับเราฮะจนไปถึงตรงนี้ เราก็เหมือนกันฮะ โอ้ my god ประตูเปิดแล้วฮะ Escape the Crypt ฮะ Farewell friend ลาก่อนนะเพื่อนโอ้โห แต่มีรูปน้องอยู่ด้วยกันนะ โอ้ my god เจอกันไม่เท่าไหร่ก็ไปแล้วว่ะ สุดยอดอะผมว่าผม ชอบเกมนี้ว่ะ มันแบบว่า มันทำให้แบบเราเห็นแบบ gameplay ในการเล่นแบบเล่นตัวละครสองตัวละครในเวลาเดียวกันได้อะแล้วแม่งแบบว่าไม่ได้ยุ่งยากอะไรมากฮะ ถึงไม่ได้มีอะไรเยอะแยะแต่ผมว่ามันก็ ดูสยองขวัญแล้วก็อิ่มเอมดีฮะ ในตอนจบ ถึงแม้เราก็ จะรู้ว่าเพื่อนเรานั้นยอมสละตัวเอง ให้พักผ่อน น้องได้พักผ่อน โอ้ We are Tethered Together ฮะผมไม่รู้ว่าอ่านว่า น่าจะอ่านว่า teacher to teacher เปล่าหรือว่า tethered ป่ะประมาณนั้นฮะ พวกเราจะได้อยู่ด้วยกันฮะพวกเราถูกล่ามอยู่ด้วยกันฮะ นี่คือชื่อเกมเป็นเกมสั้นๆฮะเป็นเกมอินดี้ที่มีธีมที่อยู่ข้างล่างฮะแบบอยู่ใน Abyss อย่างเงี้ย และมีลูกตาคล้ายๆแบบเหมือนเป็นเมดูซ่าอะไรสักอย่างอะ <laughs> จ้องแล้วแข็งจ้องแล้วแข็งก็จบแล้วฮะเกมนี้ถ้าใครชอบเกมนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ฝากกด subscribe แล้วก็ฝากกดกระดิ่งด้วยฮะก็ถ้าใครชอบเกมแนวนี้หรือว่าอะไรก็นะฮะก็หรือว่ามีเกมอื่นที่แนะนำฮะก็สามารถทิ้งไว้ใต้คอมเมนต์ได้ฮะก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย